สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เว็บ Gadzbox.com เว็บแนวใหม่สำหรับคนที่ชื่นชอบใน gadget นะครับสวัสดีผมก็จะมาไขข้อข้องใจนะครับ เกี่ยวกับเจ้า Google Now นะครับ เห็นมีหลายคนหลายเว็บแล้วก็มีหลายกระแสบอกว่าตอนนี้ครับ Google Now รองรับภาษาไทยแล้ว งงครับว่ารองรับได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมไม่เห็นมีข่าวเลย ผมรู้แค่ว่ารองรับแค่ภาษาอังกฤษแบบ US UK แล้วก็ภาษาเยอรมันฝรั่งเศสอะไรแค่นี้เอง ไม่อยากจะเชื่อว่าจะรองรับไทยได้เร็วขนาดนี้นะฮะ เรามาไขข้อข้องใจกันเถอะ ขั้นแรกนะครับผมจะอธิบายก่อนว่า Google Now คืออะไรนะครับ Google Now เนี่ยก็คือสามารถเข้าได้จากหน้าตรงนี้นะฮะ Google Now คือฟีเจอร์ของ Google นะฮะที่โชว์เป็นแบบโชว์เป็นแบบการ์ดนะฮะเป็นแผ่นๆให้ดูว่าข้อมูลที่น่าสนใจ ที่ จะเหมาะกับเราโดยตรงมีอะไรบ้าง เช่น พรุ่งนี้ผมมี appointment ที่ไหน หุ้นผมดูอยู่มีอะไรบ้าง ข่าวอะไรน่าสนใจ อุณหภูมิที่น่าสนใจ กด more ก็ได้ดูข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ เช่นแบบเดินทางไปที่นี่ใช่ไหมจะทำที่ทำงานใช้เวลายังไงนี่ออกป่ะ นี่คือ Google Now นะครับ ซึ่ง Google Now ถ้าเกิดใช้เป็นไทยจริงๆเนี่ย ผมมองว่ามันก็ใช้ไทยได้อยู่แล้วเนี่ยในเมื่อ interface ผมเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แต่จริงๆเนี่ยการใช้งาน Google Now เนี่ยมันต้องใช้งานแบบ hands free หรือใช้งานแบบ ไร้มือ ใช้ผ่านเสียงเท่านั้น โดยการใช้ command คำว่า OK Google what time is it now?
The time is 9:05 p.m.
OK Google what's the weather now?
It's 29 degrees and partly cloudy in Bangkapa.
นี่ครับ การใช้งาน Google Now เนี่ยมันจะต้องพูด command มันก่อน เพื่อปลุกมันคือ wake มัน up ขึ้นมา command เนี่ย Google ใช้คำว่า hot words นะฮะ ก็คือโอเค Google นี่เองนะฮะ ต่อมาหลังจากพูดคำนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ต่อด้วย command ตามมาว่าต้องการทำอะไร เสร็จแล้วปุ๊บแล้ว Google Now ก็ทำงานให้ว่าโอเค สิ่งที่คุณต้องการขึ้นมาเป็นอะไร แล้วก็reply กลับมาเป็นเสียง นะครับ สังเกตไหมที่ผมถามอะไรไปตอบมาเป็นเสียงหมดเลย นี่คือการใช้งานของ Google Now ที่แท้จริงนะฮะ เดี๋ยวรออีก command หนึ่ง โอเค Google who is Barack Obama?
According to Wikipedia, Barack Hussein Obama II is the 44th and current president of the United States, and the first African American to hold the office.
Okay Google where am I?
Here is a map of Bangkapa.
Okay Google what's the weather now in Tokyo?
It's 13 degrees and clear in Tokyo, Japan.
เห็นไหมครับ การใช้งาน Google Now ที่ผมสาธิตให้ดูเนี่ยคือ ทุกอย่างพูดหมดเลย ไม่มีการใช้มือใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องมากดอะไรทั้งสิ้นนะครับ hands free ครับ hands free ครับ มือผมอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวรออีก command หนึ่งก่อนที่จะทำให้ดูว่าภาษาไทยเป็นยังไงนะฮะ เราจะทำอะไรดี ทำอะไรเกี่ยวกับไทยๆไหม โอเค Google where is Pattaya
Here is a map of Pattaya.
เห็นไหมครับ ถามว่าพัทยาอยู่ไหน ก็จะให้แผนที่เป็นพัทยาขึ้นมาเลย อันนี้คือผมใช้ผ่าน Google Now นะฮะ แล้วก็ใช้ตัว UI หรือ Interface เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ เห็นเขาบอกว่า Google Now ไทยเนี่ยนะ ต้องใช้เป็น UI ไทย พูดไทยเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ เริ่มแรกนะครับ ไปที่ setting ของเครื่องก่อน ถ้าอย่างที่เราเห็นนะครับ คือเนี่ยผมใช้ UI ภาษาอังกฤษ เปลี่ยน UI เครื่องให้เป็นภาษาไทยนะฮะ รอสักครู่หนึ่ง รอมันเปลี่ยนระบบข้างในให้เป็นไทยก่อนนะฮะ ก็ใช้เวลาสักเล็กน้อยฮะ ก็ครับที่เห็นครับก็คือตอนนี้ที่เขียนว่า setting ก็จะเขียนว่าการตั้งค่านะฮะ ใน App Drawer ก็เริ่มเป็นไทยแล้วนะครับผม ในตัว Google Now เองก็กำลัง loading อยู่ loading ใหม่อยู่ฮะ เพราะมีการ refresh data นะครับ จากเดิมที่เป็น UI อังกฤษ ตอนนี้เป็น UI ไทย ก็ต้องให้เวลาที่มันจะทำการ refresh ตัวเอง แล้วก็ refresh ข้อมูลใน Google Now ก่อนนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็เร็วช้าขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะฮะ อาจจะข้อมูลเยอะมั้ง หรืออินเทอร์เน็ตช้าอะไรเงี้ยครับ แล้วแต่นะฮะ ถือว่าใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ยการนี้เหมือนเน็ตช้านะครับ มาแล้วครับผมก็ refresh เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า UI เป็นไทยแล้วหุ้นประจำวัน ก่อนหน้านี้จะเขียนว่า stock today นะครับ ที่ทำงานเมื่อก่อนก็จะเขียนว่า work อันนี้นะฮะ กดเพิ่มเติมก็จะเขียนว่า more อันนี้ก็คือให้ดูเลยว่าเนี่ยครับ UI ไทยแล้วนะครับผมนะฮะ ครับผมเข้ามาที่ Google Now ต่ออีกรอบนึงนะฮะ คราวนี้ครับดูที่ไอคอนไมโครโฟนมันเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนที่เป็นสีทึบ ตอนนี้ไม่ทึบแล้ว เอ๊ะทำไมล่ะ ไอคอนที่เป็นทึบเนี่ยจะการบ่งบอกว่าเครื่องพร้อมที่จะ ทำงานผ่าน voice activation แล้ว อ้าวทำไมผมเปลี่ยนเป็น UI ไทยแล้วทำไมฟีเจอร์นี้ถึงใช้ไม่ได้ล่ะ ก็เพราะว่า Google Now ใช้ไทยไม่ได้ไงครับ หลายคนบอกว่า เฮ้ยพี่มั่วแล้ว ผมมั่วแน่นอน อ่ะ มั่วไม่มั่วเดี๋ยวดูแล้วกัน โอเค Google เงียบ โอเค Google Google จ๋าตื่นสิจ้าโอเค Google เงียบ แต่หลายคนบอกว่า อ้าว พี่ก็กดปุ่มที่ไมค์สิ ให้มันตื่น จัดไป ตอนนี้กี่โมงแล้ว ถ้าเห็นว่า อ้าว ผมก็พูดไทยใส่มันได้นี่ มันก็เขียนเหมือนกันที่ผมพูดว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว แต่ท่านสังเกตอะไรไหมครับ ว่าคำตอบมันอยู่ไหน ไม่มี ทำไมผมถามไปกี่โมงแล้วทำไมไม่มีคำตอบว่าตอนนี้กี่โมงแล้วล่ะ เห็นไหมครับ ก่อนหน้านี้ที่ท่านดูไปเป็น Google Now ภาษาอังกฤษทำไมผมถามว่า what time is it now ก็ตอบกลับมาว่าตอนนี้กี่โมงแล้วทำไมผมถามเป็นไทยไปทำไมถึงไม่มีการคำตอบกลับมาล่ะ ก็แปลว่ามันใช้งานไทยไม่ได้ไงครับ ลองต่อนะ ใครคือบารักโอบามา งงเล็กน้อย ดูข้างจะค้าง ใครคือบารักโอบามา เยี่ยมกูดงงไปเรียบร้อยแล้ว ใครคือบารักโอบามา ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหน ก่อนหน้านี้ผมก็ใช้อีก command หนึ่งคือ where am I ก็จะบอก location ว่าไปเปิดจะเห็นว่าเปิด Google Map ให้ดู ตอนนี้ไม่เห็นมีเลยเป็นการ search เว็บให้ดู เอ๊ะอย่างนี้แปลว่า Google Now ใช้ได้ไหมครับ ก็ไม่ได้สิ เอาใหม่นะ ใครคือบารักโอบามา ใครคือซักผ้าผ้าม่านอะไรเนี่ย ไม่ใช่ ใครคือบารักโอบามา เห็นไหมครับ ก็ไม่พูดอยู่ดีแต่โอเค search ให้ก็คือไม่ต่างอะไรกับเราใช้มือพิมพ์ search ใน Google Search เลยว่า ใครคือบารักโอบามาก็จะเป็นอย่างนี้ แต่สิ่งที่คุณเห็นใน Google Now ภาษาอังกฤษเมื่อกี้คือผมถามไปมันก็ตอบมาที่ผมต้องการ โดยที่ผมไม่ต้องกดหรือไม่ต้องอ่านเลย ก็จะพูดให้ฟังว่าบารักโอบามาคือใครคือนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น โตเกียวกี่โมงแล้ว เห็นไหมครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ใช้ voice command ว่า search คำว่า what time is it in Tokyo เป็นต้น ก็จะ result ออกมาคนละแบบ อันนี้ก็เป็นการบ่งบอกนะครับว่า Google Now จริงๆ ใช้ไทยไม่ได้นะครับ แต่ที่เห็นว่ามันขึ้นเป็นภาษาไทยเนี่ย เพราะว่าเจ้า Google Keyboard เนี่ยครับ มันรองรับ voice input เป็นภาษาไทยแล้วนะฮะ ก็คือการที่ผมทำอย่างนี้ให้ดูเนี่ย ก็คือเหมือนไม่ต่างอะไรกับผมพิมพ์เข้าไปเองเลยนะครับ ผมทำให้ดูว่าพิมพ์เองเป็นยังไงนะฮะ ยังอยู่ในหน้า Google Now อยู่นะครับ ผมพิมพ์ว่าที่นี่ที่ไหนนะครับไม่ค่อยโดน enter ที่นี่ที่ไหนนะฮะลองนี้ดู ที่นี่ที่ไหน เห็นไหมครับทำไมมันถึงไม่มี result กลับมาเหมือนใน Google Now ภาษาอังกฤษล่ะ7บวก2บวก3ทำไม7บวก2บวก3มันไม่มี result ล่ะครับ ถ้าเป็น Google Now ก็จะบอกว่า7 plus 1 plus 3 ก็จะบอกคำตอบเลยนึกออกปะฮะ ตอนนี้กี่องศาแล้ว ตอนนี้อากาศเป็นไงบ้าง พรุ่งนี้ฝนตกไหม พรุ่งนี้หนาวไหม เห็นไหมครับ มันก็ไม่เห็นจะมี result ที่สมควรจะตอบกับแม่ผมเลยนะครับว่า คือถ้าเกิดเป็น command เนี้ยเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะถามว่า will it rain tomorrow or will it cold tomorrow อะไรเงี้ย มันก็จะเด้งกลับมาเป็น result ว่า rain is not expected or อะไรเงี้ยครับ งงใช่ไหมครับ ว่ามันยังไงกันแน่ อย่างที่ผมบอกแล้วครับ ขอสรุปเลยครับว่าเจ้า Google Now เนี่ยนะครับ ยังไม่รองรับภาษาไทยอย่างที่หลาย ๆ คนเข้าใจนะฮะ แค่ input ไทยได้เนี่ยไม่ได้แปลว่ารองรับภาษาไทยนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอก Voice activation ยังใช้ไม่ได้เลย ยังไม่สามารถจะปลุกมันแบบ hands free ได้เลย ถูกไหมฮะ แถมสั่ง command อะไรไปเนี่ยมันใช้งานอะไรไม่ได้เลยทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต่างอะไรกับคุณใช้มือพิมพ์ การที่คุณใช้ Google Now ได้เนี่ย มันต้องมี result กลับมา เช่นนะครับ คุณลองแบบว่าใช้ Google Now เนี่ย ผมใช้ UI ภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะ ต่อให้คุณไม่พูดเนี่ย ต่อให้คุณพิมพ์เข้าไปเนี่ย มันก็ต้องตอบได้ ถูกไหมครับ เห็นไหมครับ แต่โอเคเห็นไหมมันไม่พูดกลับมา แต่มันโชว์ result ที่ผมต้องการ เห็นไหมครับว่าโอเคอยู่นี่นะนู่นนี่นั่นนี่นู่นเห็นไหมฮะ ผมก็ถามว่า พรุ่งนี้ฝนตกไหมนะฮะ เห็นไหมครับ มันก็จะให้เป็น result กลับมาที่ผมต้องการว่าผมถามถึงสภาพอากาศพรุ่งนี้ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยมันจะไปอย่างอื่นแทนแบบไป search อะไรอย่างอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวเลย ถ้าคุณใช้เป็น Google Now แบบ voice command มันก็จะ ตอบกลับไปเสียงให้คุณฟัง โอเค Google will it snow tomorrow?
No, snow is not expected tomorrow in Bangkok. The forecast is 35 degrees and partly cloudy.
เห็นไหมครับ นี่สิครับคือการใช้งาน Google Now ที่แท้จริงนะฮะ ก็ ใครจะเชื่อยังไงก็แล้วแต่นะครับ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับ ก็อยากจะฝากไว้เป็นอุทาหรณ์เล็กๆน้อยๆแล้วครับว่า บางสิ่งบางอย่าง ไม่ใช่ใช้งานได้จริงอย่างที่คุณเข้าใจนะฮะ ก็ เนี่ยครับทำให้ดูแล้ว Google Now ใช้งานยังไงนะครับ การใช้งานที่ถูกต้องของ Google Now เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ ภาษาไทยก็ ไม่เห็นใช้ได้เลย ก็แค่พูดไทยใส่เข้ามาแล้วมันก็พิมพ์ให้ ก็ไม่ต่างอะไรกับคุณพิมพ์เองครับ แต่ result ที่กลับมานะครับ ก็ไม่ใช่นะฮะ ก็ ขอจบ การไขข้อข้องใจนะครับ แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ และพบกันใหม่นะครับกับเว็บ Gadzbox.com เว็บแนวใหม่สำหรับคนที่ชื่นชอบใน gadget นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ